เมลินดาและแอรอนเทเลอร์เคยเป็นคู่รักที่ใครๆก็อิจฉาจนกระทั่งคืนฝนพายุรุนแรงคืนหนึ่ง เธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและเขาอ้างว่าเธอหนีไปเอง3 ปีต่อมาแอรอนใช้ชีวิตใหม่ ใช้เงินประกันชีวิตของเธออย่างสบายใจ เขาเชื่อว่าตัวเองรอดพ้นจากการฆาตกรรมไปแล้ว แต่เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูสับสนเดินเข้าไปในสถานีตำรวจที่ห่างออกไปหลายร้อยไมล์ ทุกอย่างที่เขาฝังเอาไว้ก็ถูกขุดขึ้นมาอีกครั้ง เมลินดารอดชีวิตและเธอจำทุกอย่างได้ แอรอนและเมลินดาเทเลอร์เคยเป็นคู่รักที่คนในละแวกเงียบๆอิจฉา บ้านชั้นเดียวรั้วสีขาวสวนผักเล็กๆ และสุนัขช่วยชีวิตสองตัวที่ซุกซน ภาพชีวิตชานเมืองที่ดูสมบูรณ์แบบ เพื่อนบ้านเห็นพวกเขาจับมือซื้อของด้วยกันหัวเราะในร้านอาหารท้องถิ่น เชียร์กีฬาซอฟต์บอลชุมชนดูเหมือนนิยามของสุขสมหวังตลอดกาล แต่หลังประตูปิดทุกอย่างเริ่มร้าว แอรอนชายร่างสูงแข็งแรงวัยต้น 40 ทำงานหัวหน้าคนงานก่อสร้าง ออกแต่เช้ามืดกลับดึกดื่น เมลินดาผู้หญิงอ่อนโยนที่รักศิลปะเคยเติมสีสันให้บ้านด้วยภาพวาดงานปั้น ของตกแต่งที่ทำเองแต่ปีสุดท้ายพลังของเธอหายไป คลาสสอนศิลป์ลดลงรอยยิ้มที่เคยเป็นธรรมชาติกลายเป็นรอยยิ้มฝืนๆ แอรอนซ่อนบางอย่างมานานหลายเดือนหนี้พนันมหาศาลและติดการพนันออนไลน์ เขาไม่ทิ้งหลักฐานในอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกัน แต่เงินเริ่มหาย เมลินดาสังเกตว่าผ่อนบ้านค้างบัญชีร่วมแทบหมด แอรอนตอบคำถามด้วยคำแก้ตัวและอารมณ์ฉุนเฉียว ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นความเครียดจากงาน แล้วก็เริ่มมีข้ออ้างทริปงานสุดสัปดาห์ที่ไม่มีรูปถ่าย ใบเสร็จร้านอาหารที่เธอไม่เคยไป สิ่งที่เมลินดายังไม่รู้คือแอรอนเริ่มคบคนใหม่ บาร์เทนเดอร์สาวที่เจอกันตอนดึกในบาร์กีฬาสองเมืองถัดไป เธออายุน้อยกว่าร่าเริง และไม่รู้เลยว่าเขามีเมีย ในสายตาเธอแอรอนคือชายโสดที่กำลังเยียวยาตัวเองจากความสัมพันธ์ที่ toxic เขาใช้ชีวิตสองโลกและแยกสองโลกนั้นออกจากกันอย่างแนบเนียน ราเชลน้องสาวของเมลินดาเริ่มกังวลหนัก เธอเห็นพี่สาวใส่เสื้อแขนยาวแม้อากาศร้อน เห็นพี่สะดุ้งเมื่อมีคนเสียงดัง เมลินดาไม่โทรคุยเล่นเหมือนเคย ร้านประจำสัปดาห์ก็หยุดไป บ่ายวันหนึ่งราเชลบุกไปหาโดยไม่บอก เมลินดาเปิดประตูช้าๆตาแดงก่ำบ้านเปลี่ยนไปไม่มีเทียนหอม ไม่มีดอกไม้สด ไม่มีดนตรี มีแต่ความเงียบ เมลินดาบอกว่าเหนื่อยพักการวาดภาพเพื่อโฟกัสตัวเอง แต่ราเชลไม่เชื่อ แววตาของพี่สาวมีความกลัวซ่อนอยู่ อีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมาเมลินดาหายตัวไป เกิดขึ้นเช้าวันอังคารต้นเดือนพฤษภาคม แอรอนบอกตำรวจว่าพวกเขาทะเลาะกันคืนก่อนหน้า เธอเก็บกระเป๋าบอกว่าต้องการเวลา เขาอ้างว่าเธอขับโตโยต้าโคโรล่าสีเงินออกไปโดยไม่บอกว่าจะไปไหน เมื่อเธอไม่กลับมาเขาบอกว่าคิดว่าเธอต้องการพื้นที่ ผ่านไป2 วันเต็มเขาถึงแจ้งคนหาย ตำรวจสอบปากคำแอรอนเขาตอบอย่างสงบ ถึงขั้นยกจดหมายลาติดมือที่อ้างว่าพบในครัว ลายมือสั่นๆเขียนว่าเธอท่วมท้นต้องการเวลาคิดทุกอย่างใหม่ นักสืบสังเกตว่าถ้อยคำแปลกๆแต่ยังไม่มีเหตุสงสัย รถของเมลินดาพบจอดที่จุดเริ่มเดินป่าในเทือกเขาเซียเนวาดาห่างจากบ้าน2 ชั่วโมง กุญแจอยู่ในช่องเก็บของโทรศัพท์หาย ขวดน้ำดื่มเหลือครึ่งขวดไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีเลือด ไม่มีกระเป๋า ไม่มีรอยเท้าเดินออกไปมีแต่ความเงียบ ชุมชนตกใจจัดงานรำลึกปิดป้ายตามร้านทุกแห่ง ข่าวท้องถิ่นนำเสนอแอรอนออกกล้องน้ำตาคลอเสียงสั่น ถ้าเธอดูอยู่เมลินดากลับบ้านเถอะฉันรักเธอเราจะแก้ไขได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนเชื่อการแสดงนั้น ราเชลบุกหานักสืบบอกเรื่องความกลัวรอยฟกช้ำปัญหาการเงิน การหายไปตอนดึกยกข้อความที่เมลินดาส่งให้ก่อนหาย ฉันรู้สึกเหมือนอยู่กับคนแปลกหน้าบางทีเขาก็ไม่อยากให้ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว เขาอารมณ์ร้อนเร็วมากฉันไม่รู้สึกปลอดภัยตอนเขาดื่ม แต่ทุกอย่างยังไม่แน่นพอไม่มีหลักฐานชัดเจนของการทำผิด ตำรวจเปิดคดีคนหายค้นหาตามเส้นทางด้วยสุนัขและเฮลิคอปเตอร์ สอบนักเดินป่าที่เจอในพื้นที่แต่ไม่พบอะไร เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์หลายเดือนความสนใจค่อยๆจางหาย แอรอนยังอยู่ในบ้านเดิมสักพักแต่เพื่อนบ้านสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง เขาไม่ไปงานรำลึกอีกสวนดอกไม้ที่เมลินดาดูแลเหี่ยวเฉา ไฟหน้าเฉลียงดับทุกคืน ภายใน5 เดือนเขาขายบ้านเงียบๆย้ายไปเมืองใกล้เคียง ไม่กี่สัปดาห์ต่อมามีคนเห็นเขาขับกระบะใหม่เอี่ยม และย้ายเข้าอยู่กับผู้หญิงที่ไม่มีใครรู้จัก ข่าวลือเริ่มแพร่ ส่วนราเชลยังสู้ต่อเธอสร้างเพจโซเชียลเรียกร้องข้อมูล ขับรถไปจุดที่รถเมลินดาพบแจกใบปลิวคุยกับเจ้าหน้าที่อุทยาน เขียนจดหมายถึงบล็อกอาชญากรรมจริงส่งถึงช่องข่าว ขอตำรวจเปิดคดีใหม่ แต่คำตอบยังเหมือนเดิม ไม่มีหลักฐานการก่ออาชญากรรม ไม่มีผู้ต้องสงสัย มีแต่จดหมายลารถที่จอดทิ้ง และผู้หญิงที่หายไปในอากาศ แอรอนเชื่อว่าพายุผ่านไปแล้ว เขารอดพ้นความสงสัยคำโกหกที่เขาสร้างไว้สำเร็จ เขาเดินหน้าสร้างชีวิตใหม่ ด้วยคำโกหกทีละก้อน แต่ลึกเข้าไปในทะเลทรายห่างออกไปหลายร้อยไมล์ ผู้หญิงคนหนึ่งตื่นขึ้นในคลินิกเล็กๆ ไม่รู้ชื่อตัวเอง ถูกภาพต้นไม้ไฟหน้าและผู้ชายมือเปื้อนเลือดหลอกหลอน โดยที่เขาไม่รู้เมลินดายังไม่ตาย และเธอกำลังค่อยๆจำทุกอย่างได้3 เดือนหลังเมลินดาหายตัวคดีที่เคยครองหัวข่าวเริ่มเลือนหาย โปสเตอร์ถูกเก็บไฟเทียนงานรำลึกสุดท้ายดับมอด คนส่วนใหญ่ยอมรับว่าเมลินดาเลือกเดินจากไปเอง แรงกดดันจากชีวิตสมรสที่ยุ่งเหยิงผลักเธอให้หายตัวไปตามใจ นั่นคือสิ่งที่แอรอนอยากให้ทุกคนเชื่อและสักพักมันก็ได้ผล เขาเก็บตัวเงียบในช่วงแรกแต่ทุกอย่างเปลี่ยนเร็ว อย่างแรกคือเงินประกันชีวิต 750,000 ดอลลาร์ ยื่นเรื่องและได้รับภายใน 6 เดือนหลังเธอหาย ไม่มีศพเขาต้องรอคำสั่งศาลประกาศว่าสันนิษฐานว่าตายแล้ว แต่ท่าทีสงบและจดหมายลาทำให้ทนายผลักดันเรื่องได้ง่าย เขาอ้างว่าต้องการเงินใช้หนี้และเริ่มต้นใหม่ศาลอนุมัติ เขาเบิกเช็คและหายไปจากชีวิตเก่า แอรอนย้ายไปย่านใหม่นอกเมืองเฟรสโน บ้านใหญ่กว่าทันสมัยกว่าคนแปลกหน้าเยอะคำถามก็น้อยลง เขาซื้อ Ford F150 สีดำคันใหม่ ติดกล้องวงจรปิดรอบบ้าน เริ่มเดทใหม่ แฟนใหม่ชื่อบริตานีบาร์เทนเดอร์อายุ 27 ร่าเริง และไม่รู้เรื่องอดีต แอรอนไม่เคยพูดถึงเมลินดา ถ้ามีคนถามเขาบอกว่า อดีตภรรยาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเดินป่า ไม่ต้องขุดลึก เขาดำเนินชีวิตเหมือนคนที่รอดจากโศกนาฏกรรมเงียบๆระวังตัว แต่ด้วยความมั่นใจของคนที่เชื่อว่าอดีตจบแล้ว ส่วนราเชลยังคงสู้เธอไม่เชื่อว่าพี่สาวจะทิ้งทุกอย่าง เมลินดาไม่ใช่คนหุนหันหลงรักศิลปะสุนัขและครอบครัว จะไม่หายไปโดยไม่มีคำบอกใบ้โดยเฉพาะกับเธอ บางอย่างต้องเกิดขึ้นและราเชลตั้งใจจะพิสูจน์ เธอขุดบันทึกโทรศัพท์บัญชีธนาคารโซเชียลของเมลินดา ไม่มีกิจกรรมหลังวันที่หาย โทรศัพท์สุดท้ายปิงใกล้จุดเดินป่าแล้วดับ บัตรเครดิตไม่เคยใช้อีเมลไม่เคยเข้า ราเชลจ้างนักสืบเอกชนแต่ก็ไม่มีข้อสรุป เมลินดาหายไปจริงๆ เมื่อกลับไปหาตำรวจพร้อมแฟ้มความสงสัยข้อความใบแจ้งยอดธนาคาร การยื่นประกันชีวิตอย่างรวดเร็วนักสืบยังคงสุภาพแต่แน่นอน ไม่มีหลักฐานใหม่คดีเปิดใหม่ไม่ได้ ยังเป็นคดีคนหายไม่ใช่คดีฆาตกรรม ราเชลหันไปพึ่งอินเทอร์เน็ตสร้างบล็อกเกี่ยวกับคดีพี่สาว เขียนอัปเดตทุกสัปดาห์แชร์ทฤษฎี ไม่ดังมากแต่มีกลุ่มผู้ติดตามเล็กๆ นักสืบสมัครเล่นคนที่เคยสูญเสีย เธอเริ่มเรียงไทม์ไลน์รวบภาพดาวเทียมบันทึกสภาพอากาศแผนที่ภูมิประเทศ คนคอมเมนต์แนะให้ดูการเงินของแอรอน อีกคนบอกว่าคนฆ่าตัวตายมักทิ้งหลักฐานความทุกข์มากกว่านี้ อีกคนแนะวิเคราะห์ลายมือจดหมายลา ราเชลไม่เคยสงสัยจดหมายมาก่อน แต่เมื่อความสงสัยถูกปลูกฝังเธอเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเอกสาร ผลออกมาลายมือมีจุดที่ไม่สอดคล้องกับตัวอย่างของเมลินดา แรงกดปากกามุมเอียงดูเหมือนคนพยายามเลียนแบบ ไม่ถึงขั้นพิสูจน์ได้100%แต่พอให้สงสัย เธอส่งผลไปให้ตำรวจแต่ยังเฉยเมย แต่บางอย่างเปลี่ยนไป นักสืบคอลลินที่เพิ่งย้ายมาเริ่มสนใจคดีเก่า เขาขอจดหมายต้นฉบับคุยกับราเชลใหม่ และเริ่มดูแอรอน ตอนนั้นแอรอนกำลังจะขอบริตานีแต่งงาน อินสตาแกรมเต็มไปด้วยรูปท่องเที่ยวสุนัขที่เพิ่งรับมา เขาเปลี่ยนตัวเองใหม่หมด ไม่มีใครในวงบริตานีรู้เรื่องเมลินดา แต่เขาไม่ได้คาดว่ามีคนยังขุดต่อ นักสืบคอลลินเห็นความไม่สอดคล้องในคำให้การเดิม ดูฟุตเทจกล้องติดตัวตอนแจ้งความแอรอนสงบเกินไป ตั้งธงเรื่องการยื่นประกันชีวิตเร็วผิดปกติ แล้วก็เจอเรื่องเซอร์ไพรส์ ขณะค้นข้อมูลคนหายในภูมิภาคเขาเจอเคสในแอริโซนา ผู้หญิงนิรนามถูกพบข้างทางหลวงใช้ชื่อลินดามาติน สมองบาดเจ็บความจำเสื่อมไม่มีใครตามหา หลังรักษาในคลินิกเล็กๆ เธอก็หายไปอีก คอลินลองเอารูปไป run โปรแกรมจดจำใบหน้า ผลออกมา match กับเมลินดาเทเลอร์สูงมาก เขาตกใจเธอยังมีชีวิตอยู่งั้นหรือ ราเชลถูกติดต่อทันทีเธอร้องไห้เมื่อเห็นรูป ผอมแห้งไม่เกรียมแต่เป็นพี่สาวเธอแน่นอน ความหวังใหม่จุดติด ในขณะที่แอรอนยังไม่รู้อะไรเขาวางแผนอนาคตต่อ เชื่อว่าอดีตถูกฝังเรียบร้อย แต่เมลินดาผู้หญิงที่เขาคิดว่าตายไปแล้วรอดมาได้ เธอใช้ชีวิตในเงามืดเกาะเกี่ยวเศษเสี้ยวของตัวตน และตอนนี้เธอกำลังเข้าใกล้ความจริงใยแมงมุมที่เขาทอไว้กำลังคลายตัว และเมื่อมันขาดโลกทั้งใบจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคืนที่เธอหายไป เกือบ3 ปีผ่านไปคดีเย็นชา จนฝนตกหนักทำให้เกิดดินถล่มใกล้จุดที่เคยพบรถเมลินดา ทีมกู้ภัยเจอซากกระดูกมนุษย์กระจัดกระจาย พร้อมเครื่องประดับที่ดูคุ้นตาสร้อยคอสร้อยข้อมือตัวอักษร M สื่อท้องถิ่นตีข่าวทันที ในที่สุดก็พบเมลินดาเทเลอร์ ราเชลถูกขอตัวอย่าง DNA เธอเตรียมใจไว้แล้ว แอรอนออกแถลงการสั้นๆ ผ่านทนาย เจ็บปวดแต่เยียวยาได้ขอบคุณทุกคน แต่ผลแลบกลับมาช็อกโลก กระดูกไม่ใช่ของเมลินดาและไม่ match ใครในฐานข้อมูลเลย เป็นผู้หญิงอีกคนที่หายตัวไปช่วงเวลาใกล้เคียงสร้อยข้อมือเป็นแบบที่ขายทั่วไป ความผิดพลาดครั้งนี้จุดไฟคำถามเก่าอีกครั้ง นักสืบคอลินสั่งวิเคราะห์จดหมายลาใหม่ ผู้เชี่ยวชาญสองคนยืนยันว่าเป็นของปลอมมีร่องรอยการบังคับ เขาขุดลึกเรื่องการเงินแอรอน พบการถอนเงินก้อนโตจากบัญชีเมลินดาก่อนหายตัว โอนไปเว็บพนันที่ปิดตัวไปแล้ว ภาพชายที่สิ้นหวังทางการเงินแต่กลับรวยในพริบตาหลังภรรยาหาย แล้วความจริงก็มา คอลินเจอรายงานเก่าจากแอริโซนา ผู้หญิงนิรนามถูกพบข้างทางหลวงนอกเมืองยูมา เดินเท้าเปล่าสับสนขาดน้ำความจำเสื่อม บอกชื่อลินดามาติน รักษาในคลินิกเล็กๆ 5 วันแล้วหายไป รูปถ่ายตอนรับเข้าโรงพยาบาล match กับเมลินดา 92%ราเชลเห็นรูปแล้วร้องไห้มือสั่น เป็นพี่สาวเธอแน่นอน การค้นหาใหม่เริ่มขึ้น เน้นที่พักพิงคลินิกโมเทลข้างทางในนิวเม็กซิโกและแอริโซนา พยาบาลคนหนึ่งจำเธอได้ ผู้หญิงเงียบที่กลัวผู้ชายไม่เคยโทรหาใคร นั่งมองทะเลทรายนานๆ แล้วมีสายรายงานจากที่พักพิงเล็กๆ แถบอัลบูเคิร์ก ผู้หญิงที่ตรงกันพักอยู่เป็นครั้งคราวใช้ชื่อมารี หลบสายตาหายไปหลังเห็นโปสเตอร์คนหายของเมลินดา1 สัปดาห์ต่อมาเมลินดาเดินเข้าไปในสถานีตำรวจที่ซานตาเฟ ผอมแห้งไม่เกรียมอ่อนแอ เมื่อถูกถามชื่อเธอหยุดนิดแล้วกระซิบ เมลินดาเทเลอร์ ข่าวแพร่สะพัดผู้หญิงที่เชื่อว่าตายไปแล้วกลับมา ราเชลบินไปหาทันทีร้องไห้กอดพี่สาว นิติเวชยืนยันภายใน2 วัน เมลินดารอดชีวิต เธอจำได้เป็นเสี้ยวๆ การทะเลาะในป่าการถูกตีจนสลบเสียงล้อรถบนกรวด ตื่นขึ้นมาตัวคนเดียวเลือดเต็มหน้า เธอเดินโซซัดโซเซในป่าจนถึงถนน คนขับรถกระบะรับไปส่งคลินิก บาดแผลที่หัวทำให้ความจำแตกสลาย เธอใช้ชื่อลินดามาตินโดยไม่รู้ว่ามาจากไหน หลังจากนั้นเธอใช้ชีวิตเร่ร่อนเปลี่ยนชื่อหลบตำรวจ เพราะสัญชาตญาณบอกว่าถ้ากลับไปอันตราย จนกระทั่งเห็นโปสเตอร์ของตัวเองเธอถึงนั่งรถบัสไปมอบตัว ด้วยคำให้การของเธอตำรวจมีทุกอย่างที่ต้องการ ทุกอย่างของแอรอนเข้าท่า การรีบแจ้งความจดหมายปลอมการยื่นประกันเร็ว แฟนใหม่และการเงินที่ฟื้นตัวทันที ภายใน 48 ชั่วโมงหลังเมลินดากลับมา แอรอนถูกจับที่บ้าน บริตานีตื่นตระหนกเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขายังแต่งงานอยู่ แอรอนถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าฉ้อโกงประกันขัดขวางกระบวนการยุติธรรม และปลอมแปลงหลักฐาน เขาเดินออกจากบ้านด้วยกุญแจมือท่าทางเย็นชา โลกที่เขาสร้างพังทลาย การพิจารณาคดีกลายเป็นข่าวระดับชาติ ผู้เชี่ยวชาญยืนยันจดหมายปลอม พบประวัติการค้นหาวิธีปลอมลายมือก่อนเธอหายไม่กี่วัน เมลินดาขึ้นให้การเสียงสั่นแต่ไม่ร้องไห้ เล่าเรื่องตื่นขึ้นมาในป่าเลือดเต็มหน้า การเดินเร่ร่อนโดยไม่รู้ว่าเป็นใคร ทนายจำเลยพยายามบอกว่าแอรอนแค่เครียดจากหนี้ แต่หลักฐานแน่นเกินไป คณะลูกขุนใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ตัดสินว่ามีความผิดทุกข้อหา จำคุกตลอดชีวิตไม่มีสิทธิ์ขอทัณฑ์บน แอรอนไม่แสดงอารมณ์มีรอยยิ้มขมขื่นแวบเดียวก่อนถูกนำตัวไป เมลินดาไม่ได้ไปฟังคำพิพากษา ราเชลอ่านแถลงแทน ฉันรอดมาได้เพราะต้องรอดฉันกลับมาเพราะความจริงสำคัญ และตอนนี้ฉันจะเริ่มต้นใหม่ คดีจบแต่ผลกระทบยังอยู่ เมลินดากลายเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง แต่เธอปฏิเสธสัมภาษณ์ทุกที่ เธอไม่ต้องการเป็นดาราเธอต้องการความสงบ เธอย้ายไปเมืองเล็กๆในโอเรกอน เปลี่ยนนามสกุลรับสุนัขใหม่ กลับมาสอนศิลป์ในชุมชน ค่อยๆยิ้มได้จริงๆอีกครั้ง แอรอนคิดว่าเขาฝังความจริงพร้อมกับเมีย คิดว่าอาชญากรรมของเขาสมบูรณ์แบบ แต่การรอดชีวิตของเมลินดาทำลายภาพลวงตานั้น เธอลุกขึ้นจากเงาเมื่อที่เขาคิดว่าจะกลืนเธอไปตลอดกาล และสุดท้ายชายที่คิดว่ารอดทุกอย่าง เสียสิ่งเดียวที่เขารักการควบคุม เช้าวันรุ่งขึ้นหลังแอรอนถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต โลกเริ่มเดินหน้าต่อ แต่สำหรับเมลินดานี่ไม่ใช่จุดจบ นี่คือการเริ่มต้นที่ยากยิ่งกว่า การทวงคืนชีวิตที่ถูกขโมยไป เธอออกจากแคลิฟอร์เนียภายในสัปดาห์ ถนนทุกเส้นเต็มไปด้วยผี เธอเลือกเมืองชายฝั่งเงียบๆในโอเรกอน ที่ไม่มีใครรู้จักหน้าเธอ เช่าบ้านเล็กๆ ประตูสีฟ้าซี่สวนรก รับลาบราดอร์ตาใจดีชื่อชาโด ทั้งคู่เดินป่าหลังบ้านทุกวัน ครั้งแรกที่เดินป่าเพียงลำพังมือเธอยังสั่น ทุกเสียงกิ่งไม้หักทำให้ใจเต้นแรง แต่เธอบอกตัวเอง เขาหายไปแล้วเขาทำอะไรฉันไม่ได้อีก การสร้างตัวตนใหม่ไม่ง่าย ความจำกลับมาเกือบหมดแต่ยังมีช่องว่าง บางคืนฝันถึงไฟหน้ารถในความมืด บางคืนตื่นด้วยเหงื่อท่วมยังคิดว่าติดอยู่ในป่า แต่เธอไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำ การบำบัดช่วยศิลปะช่วยมากกว่า เธอกลับมาวาดภาพอีกครั้ง ผืนผ้าใบกลายเป็นเสียงของเธอ เธอสอนศิลปะพาร์ทไทม์ นักเรียนรู้จักเธอแค่เมล ใจดีพูดเบาๆถือกระติกน้ำชา ราเชลจัดการเรื่องกฎหมายให้ ปิดบัญชีเก่าขายบ้านเคลียร์ร่องรอยของแอรอนออกจากชีวิตพี่สาว จดหมายจากคนแปลกหน้าที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเธอ เมลินดาอ่านครั้งเดียวแล้วเก็บไว้ เธอไม่ต้องการเป็นสัญลักษณ์ของใคร สารคดีออกมาพอดแคสต์ถล่มบทความหนังสือขายดี แต่เธอไม่ร่วมด้วย นี่ไม่ใช่ความบันเทิงนี่คือการรอดชีวิต แอรอนอยู่ในเรือนจำความปลอดภัยสูง ไม่ให้สัมภาษณ์ไม่รับเยี่ยม เขาไม่ใช่ชายหนุ่มหล่อเหลาหรือสามีผู้เสียใจอีกต่อไป เขาเป็นแค่นักโทษหมายเลข 48731 ชายที่ไม่มีอนาคต คดีแพ่งเมลินดาฟ้องเรียกเงินประกันคืน ศาลสั่งให้เขาคืนทุกเซน ทรัพย์สินถูกยึดเขาเหลือแค่ชุดนักโทษกับเตียงเหล็ก แต่เงินไม่มีวันทดแทน3 ปีที่หายไป บางครั้งเธอคิดถึงชีวิตที่อาจมีได้ ลูกที่ไม่เคยเกิดการเดินทางที่ไม่เคยไปงานศิลปะที่ค้างไว้ แต่เธอไม่จมกับความเสียใจนาน เธอรอดจากสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รอด และเธอยังยืนอยู่ ชีวิตเธอเข้าที่ เดินเล่นกับชาโดตอนเช้าสอนหนังสือตอนบ่าย ดื่มชาตอนเย็นฟังเพลงจากวิทยุเก่า เธอยังไม่พร้อมรักใครใหม่บางทีอาจไม่มีวันพร้อม แต่เธอพบความสงบในความเงียบ รู้ว่าตอนนี้เรื่องราวเป็นของเธอคนเดียว บางครั้งเธอมองเงาสะท้อนตัวเองในกระจก แทบจำผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ เธอไม่ใช่เมลินดาคนเดิมที่เคยวาดภาพในห้องอาบแดด และฝันจะแก่ไปพร้อมคนที่ไว้ใจ คนนั้นตายไปแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาแทนคือคนที่แข็งแกร่งกว่า มีแผลเป็นแต่ไม่มีวันแตกหัก เธอเขียนไดอารี่ทุกคืน ไม่ยาวแค่เศษความคิดความทรงจำความกตัญญู คืนหนึ่งเธอเขียนว่า เขาพยายามฝังฉันไว้ในความเงียบ แต่ฉันกลับมาดังกว่าเขาคาดไว้มาก เธอไม่ต้องการให้โลกตะโกนแทนเธอ แต่เธอต้องการให้ตัวเองไม่ลืม3 ปีหลังการพิจารณาคดี โลกเดินหน้าไปหาเรื่องใหม่ เมลินดายังอยู่ในเมืองเล็กๆของเธอ เกือบจะนิรนาม บางคนเรียกเธอว่ากล้าหาญ บางคนเรียกว่าปาฏิหาริย์ แต่สำหรับตัวเธอเธอแค่เป็นผู้หญิงที่รอดจากสิ่งที่ถูกออกแบบมาให้ฆ่าเธอ และในการรอดชีวิตนั้น เธอทวงคืนสิ่งเดียวที่แอรอนคิดว่าทำลายได้สิ้น อนาคตของเธอ แอรอนคิดว่าเขาลบเธอออกจากโลกนี้ คิดว่าคำโกหกสมบูรณ์เรื่องราวปิดตาย แต่เมลินดากลับมา และทุกย่างก้าวที่เธอเดินต่อ เธอเขียนตอนจบใหม่ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น เธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่กลับมาจากความตาย เธอคือผู้หญิงที่ปฏิเสธที่จะถูกหลงลืม